วันที่ 15
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
มันไม่ใช่แกรับเพราะแกไม่อยู่
โอ้ก็ขอโทษขออภัยเนาะเมื่อสักครู่นะครับมือผมไปโดน
มันต้องเป็นวันที่ 16ที่ทุกคนเห็น ที่เนี่ยมาวิเคราะห์ว่าวันที่ 15 16 17 3 วัน
นะ ได้ ลบคลิป หนึ่งไปเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง
โอเควันที่ 16
วิเคราะห์เนาะการ
วันที่ 15วันที่
หายตัวไปเนาะของคุณตาบุญนะครับ
16ตอนประมาณบ่ายสองครึ่ง ประมาณนี้แกโทรหาฉันเลยไปเจอไม่เท่า ถ้าแกเดินตั้งแต่วันที่15โดยไม่แวะทางไหนแกจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน ไปตามทางตอนนี้เราตัดประเด็นในที่คนที่วิเคราะห์ ตั้งแต่วันที่17ตัดออกไปเพราะมัน
ตัดออกไปก่อน
ตัดออกไปก่อนไม่ต้องคิดไม่ใช่แล้วตัดว่าไม่ใช่เอามาคิดวันที่15
15ตอนเย็น เราตี
เพราะว่าวันที่11 โมงแกโทรมาใช่ไหมถามว่าเป้หาเขาให้ปู่ยัง ไอ้เป้บอกว่าไม่เห็นปู่ แล้วทีนี้แกก็บอกแกก็คงจะอยู่ที่เดิมๆแหละไปเอา แล้วเนี่ยไอ้เป้
บอยมันขึ้นไปดูบนหลังเขา
ไอ้เป้ไม่ได้ขึ้นไปเพราะไอ้เป้อยู่ลาดท่า
วันที่
แล้วแกก็คิดว่ากลับมาก็คงจะมาเห็นปู่เพราะปู่เคยอยู่ตรงไหนแกก็จะไปหา แต่แกก็เลยไม่ได้บอกใครเพราะว่าเดี๋ยวก็เอาแกกลับบ้านเพราะแกเอากลับหลายเที่ยวแล้วไง
ก็15เดินตีกรอบปั๊บแล้วก็บอกแกอยู่ในโซน
ผิดตรงที่ว่า แกไม่ได้อยู่ที่เดิมแกอาจจะ
เดิน
เดินไปตั้งแต่วันนั้น แล้ววันที่17กับ18เราถึงมาระดมหากันใหญ่อะมัน นี่นะผมคิดวิเคราะห์อย่างนี้นะ เอ้ารอใครเนาะ
นอนรับก่อน
เดินดูไงว่ามันจะ ยังไง
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันมาสับสนตรงวันที่15คือเราคิดไม่ถึง พอวันคืนวันที่16เราก็หากันแล้ว
หากันแล้ว
คืนวันที่16เนี่ยเราหา ทีมผู้นำหมู่บ้าน ฉันก็ดำน้ำไอ้อ้วยก็ดำน้ำ แล้วก็เราก็เอารถเอาไฟฉายตีหน้ากระดานจนถึงวัดหลวงปู่
เท้าความเก่า ในการค้นหา
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 15
พอประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆเราก็กลับกัน
ของวันที่
ของวันที่
16
16พอเช้าวันที่17เราก็เริ่มระดมหากันทีนี้
16ตอนค่ำมันจะเป็นคืนที่สอง
ใช่
ที่หาย
แต่เราเรียกหาก็เงียบไม่มีเสียงตอบรับ
16
ดังนั้นก็คือว่างเว้นจากที่ปู่ออกจากบ้านเนี่ยเราช้าในการหานี่ 2 วัน
วันที่หาคนไม่ไปก็ไปเดินเรียกตอน
เราคิดดูว่า
วันที่ 6ไปดูไม่ทัน
ช้าในการหา2 วันคือวันที่ 15
เดินไม่ใช่เดินเฉยๆเนาะก็เดินเรียกจนกล้องป่า
กับ 16
ชื่อปูบุญนี่กล้องป่า
17 กับ 18เนี่ย
ปูปูตะบุญ
ทาง ทีม ทางอำเภอทางอะไรเขาก็มาระดมช่วยตอนกลางวัน
ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม 19เขาหยุดไปวันหนึ่ง 20ก็มาลุยอีก
จนกระทั่ง 4-5 ทุ่ม ที่ทำ
ครับ
นะ
พิธี
ดังนั้นถ้าว่าแก
ไม่มี
เรียก
อยู่ใน
เสียง
จนลั่น
พื้นที่
ตอบรับ
ป่าเนาะวันสองวันแรกเนาะ
เนี่ย ยัง
คืนที่
ต้องเห็น
ไงก็เห็น
สองวันที่16คืนที่สอง
ที่เราไม่เห็นเพราะว่าแกออกไปตั้งแต่วันที่ 15แล้วที่ผมวิเคราะห์นะ
15 เย็นนะคืนแรก แต่ 15เย็นนี่ไม่มีใครไปเรียก
ครับ
ลอย
ใช่
แสดงว่าวันที่15วันที่แกออกไปนี่คือปล่อย
เพราะว่าเราตีกรอบดูแล้วมั่นใจเหลือเกินว่าแก
ก็
เออ
อยู่ในโซน
แค่นั้นเองไม่ไปไหนเลยแน่นอน
เออ
ใช่
มันไม่เห็นว่าออกข้างนอก
เพราะว่าแกออกบ้านแต่ละทีแกก็อยู่ในบริเวณเนี้ย
เออ
จนลุงเหี่ยวโทรบอกลูกว่าแกอยู่บนเขาบนอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มา
ก็มาหรือไม่ลุงเหี่ยวก็ว่าเสร็จจากงานศพแล้วกลับมาก็จะมารับพ่อเพราะแกเคยอยู่นั้น
อืมเออเออเออ
แต่ตรรกะตรงนี้เราอาจจะผิดพลาด
ผิดพลาด
คิดว่าแกจะอยู่ตรงนั้นทีนี้แกก็คงจะคิดว่ากูมาเมื่อไหร่กูมาบริเวณนี้เดี๋ยวมันก็มารับกู
เออ
แกก็เลยต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนทิศทาง
เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนที่ไปคือไม่ไปที่นั่น
ครับ
อาจจะเดินมาตามทางหรือจะเดินลัดลงทางไหนเราไม่รู้ถ้าเดินมาตามทางแถวนี้
อืม
วันที่15เนี่ย ผมอยู่ถึงเที่ยง บ่ายโมงผมออกไปตลาดประมาณบ่ายสองลุงเหี่ยวโทรหาผมอยู่ตลาด
อืม ครับ
แต่ว่า อยู่ได้ผมก็อยู่แต่ในร้านเนาะก็มองแค่นี้ถ้าแกเดินไปนั่นผมก็ไม่รู้คือเก่า
อืม
แกเคยมาถึงนี่หน้าบ้านสุข
ใช่แกเคยมานะใน
อืม
แกบอกแกมาซื้อขนมแล้วนะ
อดีตท่านลุงเหี่ยวบอกว่าแกเคยมาเนี่ยดังนั้นไม่มีอะไรที่เราจะไม่คิดว่าวันที่15
อืม
เห็นนะแกบอกแกวัน
แกมา
อืม
นั้นเนี่ยเลยหมานโทร
แต่ถ้ามาช่วงเช้า
ไอ้พจน์โทรบอกแต่เช้าแล้ว
คนเห็น
ช่วงเช้าคนเห็น
ว่าอย่างเดียวว่าแกจะมาช่วงเที่ยงบ่ายๆอย่างบ้านลุงลานทำไมไม่เห็นเอาถ้ามาวันที่ 15
ไอ้ส่วนตัวเราน่ะเห็นแล้วว่าแกออกมา แดดมันร้อนมั้ยล่ะ เอาแกออกบ่อยเอา
อืม
ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายลุงลานก็ออกไปหาตัดกฐิน
แกออกไปดูให้แกเหนื่อยๆดูนะ
ครับ
ไก่แพะ
ครับ
ก็วันนั้นหลับเข้าบ้านประมาณเที่ยง
ใช่ไหม ถ้าไอ้น้องวาว่าวันที่15เห็นเดินอยู่หน้าบ้านลุงออสนี่เราจะเชื่อ
เชื่อ
100% แต่นี่มันบอกเห็นที่17
อืม
หรือมันจะจำวันผิดวะ
กระซับสนอยู่นี่
<chuckles>
มันไม่น่าใช่อาเรียมเพราะว่ามันบอกว่าปู่บุรีมาล้านค่าเป็นประจำมันจำได้แล้วเลยมัน
ว่าไม่ใช่หรอก แต่เราก็
อืม
ไม่ใช่แล้ว
คิดว่าไม่น่าใช่
อันนี้คือการ
ตาบุญ
สับสนไง
วิเคราะห์นะฮะ FC เนาะ
จะมาให้มันเห็นด้วยกัน
นานๆจะลงมาร้านค้าทีเนาะ
เออ
โอ้แกมายากแกมาไม่ถึงราคาที่หรอก
มันก็ อืม
แค่แกเดินมาถึงบ้านพ่อใหญ่คงนี่พ่อใหญ่ที่แกไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่คงก็
ครับ
รับครับหรือไม่ก็เรียกลุงเหี่ยวมารับแล้ว
แกก็รู้นะว่าใครขายของแกรู้ไอ้ดอนขาย
อืม
อืม
รู้ว่าบ้านตะแหวงเก่าเนี่ยขายรถเมื่อก่อนแกก็มา
เออ
ทำหุ่นที่หลงที่ร้านแล้วเขาเนี่ยจะแกมาคุกคีอยู่ในบ่อย
ใช่แก
แกก็บอกแกอยากหาม
จิตสำนึกแกก็บ้านปู่แหวงนั่นแหละที่แกจะมาน่ะ
ออกมาซื้อขนมกิน แต่พอมาถึงทางเห็นรถใครก็ลบ วันนั้นรถจะต้อยเข้าไปแต่ไม่รับเข้าไปแกลบ เขาจะไปตลาดเขารีบ ไปถึงก็แม่เปรี้ยวบอกพ่อมึงขู่ไปเลือกไปรับครับกูรู้แล้ว
อืม
พอไอ้หมานมันโทรบอก มันโทรบอก
นี่แหละประเด็นอ่ะรู้แล้วว่า
เป็นการวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์ของ
พอมา
คลาดเคลื่อน
ทีม
ปุ๊บ
ตรงที่ว่าแกรู้
ค้นหานะครับ
แกเดินกลับไปครึ่งทางเลยนะ
ว่าลุงเหี่ยวไม่อยู่บ้าน
นั่งอยู่บ้านทาง
อืม
แกถึงออกแล้วก็เดินยาวเชื่อผมสิ
อืม
เอาเงี้ยดอน
เพราะว่า
เป็นการวิเคราะห์ของ
ถ้าแกเดินวันที่16 ลุงเหี่ยวก็รับอีก
ทั้งลุงเหี่ยวแล้วก็ลุงดอนแล้วก็ชาวบ้านที่นั่น
วันที่ 15เนี่ยแกออกจากนอกพื้นที่แต่วันที่ 15 ล่ะ
วิเคราะห์กันนะครับว่าทุกครั้งที่เดินผ่าน
เป็น
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้
ไปได้ไหมว่าแกเดินทะลุทางมาที่ 15แล้วแก
ทางหมู่บ้านเนี่ยจะไม่มีแกจะหลบคน
ภายในเที่ยง
แล้วก็
เออ
ประมาณว่า
เหมือนวันนั้นที่หลับไปนะเที่ยงนะ
แม่ค้าผลไม้นี่อาจจะให้ข้อมูลเรา
ใช่
แกเดินมาถึงที่ก็เดินกลับแต่นั่นแกเดินตามทาง
ผิดพลาดอีกแล้วนะครับ
อืม
แกไม่ได้เข้าป่า เป็นไปได้ไหมว่าแกตัดออกมาแล้วเจอทางอะไรโบ๊ะ เรามีคนหลับไปเลยวันนั้นหายสาบสูญไปทั้งเสื้อผ้า
เอาเราว่าอันเมียบอก
ก
ทั้งอะไร
มาเห็นที่ว่า
็มีโอกาสเป็นไปได้
อืม
คน
มีโอกาสเป็นไปได้ที่
ที่ว่า
วันที่15แกออกนอกพื้นที่วันที่
วันที่ 15มีคนรับ
ถ้าแกเดิน
อ่า
ก็นั่นแหละไม่มั่นใจตอน
จากนี้ไปถึงว่าภูแก้วจากบ้านผมนี่ก็5 โลกว่าเกือบ6 โล
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ
ในระยะคนเท่าเดินนั้นก็ต้องมีคนเห็น
ใหม่ เสื้อสีขาวแกไม่มี
ต้อง
มีอย่างเดียวที่แกไม่ได้เดินก็คือ
ที่บ้าน พูดถึงว่าแก
ขึ้นรถ
อาศัยรถเข้าไป
ออก ไปเลยไป
ขึ้นรถไป
วันที่ 15
ไม่มี ไอ้กางเกงดำเสื้อสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
ทีนี้ไอ้ที่เขาบอกว่าเห็นวันที่ 17เห็นวันโน้นวันนี้นี่มัน
วันที่ 17 เลยเนี่ย
มันไม่ใช่
เรา
น่าจะ
เขาตัดประเด็นออกไปอ่ะ
อืมอืม
เรามายึดวันที่15เป็นหลัก
อ่า
เพราะวันที่15เป็นวันที่ลุงเหี่ยวไม่ได้อยู่บ้าน
เพราะว่าแกเปลี่ยนในป่าแล้วไม่เห็น
อืม
นี่มันคือ
เสื้อผ้าต่อกัน
แล้วไอ้เป้ก็อยู่ร้านค้า
อืม
ไม่เห็นเลยกางเกง
อืมไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ไม่ได้ไปหาปู่
คือกางเกงขายาวก็ตัวใหม่แล้ว
อืม
11 โมงลุงเหี่ยวโทรมา
เสื้อก็ตัวใหม่แล้ว
ว่าเอาเขาให้ปู่กินยังไอ้เป้บอกว่าไม่เห็นปู่แสดงว่าแกไปแล้วแกอาจจะออกมาแล้ว
ครับ ไม่ให้ปู อืม
อืม
ครับ
มาจาก10 โมง
เป้นี่คือหลานนะ
ก็ได้
อืมเป้
หลานชายหลานชาย
หลานชาย
มายึดมาติดวันที่15ผมถึงมั่นใจว่าถ้าเป็นวันที่15ยังไงแกก็ยังไม่ตาย
อืม
แกต้องไปทั้งหมด
แกต้อง
อย่างไรก็ดีวันนี้
ขึ้นรถไป
ทำพิธีเรียกขวัญอาจจะมีคนมาส่ง
เรา
หวังอย่างนั้น
อืมหวังเนาะทุกท่านนี่คือ
หวังเช่นนั้น
มาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย
การวิเคราะห์เนาะการหายตัวไปของคุณตาบุญนะครับ
มันบอกว่า คนที่ขายกาแฟอยู่หน้าบ้านตะออนใช่ไหม บอกว่าแกไปขอน้ำกินแต่แกเดินไปตัวเปล่าไม่ถืออะไรเลยไม่มีไม่ถุงไม่เท้า แกหิวน้ำมากแกไปขอน้ำ
ก็
อืม
ที่นี่ออกไปทางไหนน่ะไอ้คนนั้นไม่ได้สังเกตมันว่ารูปใน
เขาที่เขาพูดเขียนมันวันที่เท่าไหร่แล้วนะ
กล้องวงจรปิดน่ะใช่ แต่ว่าออกไป พอมันไปถามคนนั้นนี่คนนั้นบอกหนูไม่รู้หนูก็ขายของไม่ได้สังเกตว่าแกไปทางไหนต่อหรือรถหลับไปหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดเสื้อสีแดงน่ะก็เป็นคนงานของเขานั่นแหละผมดู
แต่
อืม
แล้ว
กล้องวงจรปิดมันเวลา 10:18 นาที
เวลามันได้ดีว่าแต่มันวันที่15 นะ
อืมเวลามันได้
ไม่ใช่วันที่15 10 โมงแกเดินไม่ถึงดอก 10:18 นาทีอ่ะ
ไม่
อืม
กล้องวันที่15นะ
ก็ใช่
นี่มีเหตุผลอยู่แต่มันเสื้อ
แกออกวันที่15ไอ้พวกนี้เห็นช่วงเกือบ9 โมงอ่ะชั่วโมงก็กว่าแกเดินไม่ทะลุทางหรอก
อืม
อืม
ตีไปชั่วโมงหน่อยๆ
อ่ะนะครับพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ
ถึงว่าเดินมา
เป็นการวิเคราะห์เนาะ
ลงบ้านไอ้กุ้งเดินตามทางเดียว
การหายตัวไปนะครับพี่น้อง
หลังบ้านอีแป้วน่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ